การทอเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคหินตอนต้น หลักการพื้นฐานไม่เปลี่ยนแปลงแต่ความเร็วและความซับซ้อนเปลี่ยนแน่ เพื่อให้เรามีเสื้อผ้าและผ้าคลุมเตียงไว้ใช้สอย ต้องมีสิ่งทอความยาวหลายล้านกิโลเมตรทุกๆปี เป็นไปไม่ได้ถ้าขาดเครื่องทออุตสาหกรรม เครื่องจักรความเร็วสูงทั่วโลก เหมือนพวกที่อยู่นอกเขตลีดในอังกฤษผลิตแทบทุกอย่างที่เราต้องใช้และอยากใช้ มาดูซิว่ามันทำงานอย่างไร อย่างแรกขั้นพื้นฐาน นำด้ายมาสองชุด ชุดแรกเรียกว่าด้ายเส้นยืน สองแถวยืดออกตามยาว ส่วนชุดที่สองเรียกว่าด้ายเส้นนอน มันเคลื่อนขึ้นลงไปมาระหว่างด้ายเส้นยืน ทุกครั้งที่มันเคลื่อนผ่านด้ายเส้นยืนเคลื่อนเพื่อดักด้ายเส้นนอน เส้นด้ายตอนนี้กลายเป็นชิ้นผ้าทอแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้หลุดออกได้ฟันหวีจะดันกลุ่มด้ายเข้าด้วยกัน จากนั้นก็เริ่มขั้นตอนทั้งหมดอีกครั้งครับ เพื่อผลิตผ้าทอช่วงกว้างจำนวนมากคุณต้องจัดระเบียบเส้นด้ายที่ต่างกันนับพันชนิด ดังนั้นเครื่องทอต้องควบคุมได้อย่างดี และจะหาได้จากอุปกรณ์ที่ชื่อว่าตะกอ แต่ละอันมีตาลอด ซึ่งด้ายเส้นยืนแต่ละเส้นจะทะลุผ่าน เครื่องจักรจึงสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของด้าย ตะกอจะแขวนอยู่บนเพลาเครื่องทอที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเพลาถูกยก ตะกอยกขึ้นนำเอาด้ายไปด้วย เพื่อสร้างรูปแบบง่ายๆในการยกนี้คุณจะต้องมีตะกอหลายร้อยอันและเพลาสองอันเคลื่อนที่ขึ้นลงพร้อมกันครับ เครื่องทออุตสาหกรรมมีตะกอหลายพันอันและเพลาอีกถึงสองโหลล้วนเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นอิสระ มันดูแลการควบคุม มาดูว่าเครื่องนี้ทำงานได้เร็วแค่ไหนนะครับ เพื่อการผลิตสิ่งทอจำนวนมหึมาในเชิงต้นทุนประสิทธิผล เครื่องทอจำเป็นต้องยิงด้ายเส้นนอนผ่านด้ายเส้นยืน เครื่องทอแบบเก่าจะใช้กระสวย แกนม้วยเส้นด้ายจะแก้ออกเมื่อมันถูกขยับด้วยมือไปไปมามาซึ่งก็เชื่อถือได้แต่ช้าไปและต้องคอยใส่ด้ายเพิ่มตลอด นี่เองจึงท้าทายเครื่องทอยุคใหม่อยู่สองเรื่อง คือจะทอด้ายให้เร็วโดยไม่มีกระสวยและหลอดด้ายอย่างไรและจะลดการใส่ด้ายเพิ่มให้น้อยที่สุดอย่างไร เรเปียคือคำตอบครับหนึ่งในสิ่งทดแทนกระสวยแบบล่าสุด เรเปียอันหนึ่งจับชิ้นส่วนของด้าย ดึงเข้าไปตรงกลางด้ายเส้นยืนและส่งให้กับคู่ของมัน มันดึงเส้นด้ายไปตามทางที่เหลืออยู่ ส่วนอันแรกกลับไปจับอีกเส้นหนึ่งมา และเพราะหลอดด้ายไม่ได้เคลื่อนที่ไปไปมาๆอีกต่อไป เรเปียจึงดึงเส้นด้ายมาจากกระสวยใหญ่ นั่นแปลว่าจะหยุดเพื่อใส่ด้ายใหม่น้อยมาก ทำให้ปรับปรุงการผลิตได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับ บนเครื่องทออุตสาหกรรมการส่งต่อด้ายเกิดขึ้นมากกว่านาทีละ หนึ่งพัน ครั้ง ความเร็วนี้ส่งเส้นด้ายตึงที่มากมหาศาลซึ่งคว้ามาจากกระสวยใหญ่ได้มากกว่า สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามันพังเครื่องจะหยุดเดิน และเสียหายไม่น้อยเลย ผู้เชี่ยวชาญจะได้คิดค้นเครื่องม้วนด้าย เครื่องมือที่เตรียมด้ายให้กับเรเปีย มันเป็นตัวรับแรงที่ช่วยกำจัดแรงดึงด้ายจนขาดบนเครื่อง ผลข้างเคียงอีกอย่างของความเร็วคือละอองของสิ่งทอ และเพื่อปกป้องแรงงานละอองต้องไม่มีครับ เครื่องดูดฝุ่นแบบติดเพดานจะดูดอากาศทั้งหมดที่อยู่ภายในโรงงานทุกๆสองนาที เอาละเครื่องทอเร็วเหมือนฟ้าแลบ แต่เราจะสร้างแบบลายและเนื้อผ้าที่แตกต่างได้อย่างไร ลายเรขาคณิตอย่างลายสก๊อต เริ่มด้วย การใส่ด้ายเส้นยืนด้วยด้ายสีที่ต่างกันออกไป ส่งด้ายสีเข้มผ่านแนวด้ายสีเข้าใจนะครับ ส่งด้ายสีอ่อนไปขวางเข้าใจนะครับ เทคนิคคือสับเปลี่ยนสีกันกลางอากาศ ดังนั้นจึงต้องมีตัวนำเสนอด้ายเส้นนอน ส่วนประกอบที่เลือกสีต่างๆจากกระสวยใหญ่ และส่งมาให้แก่เรเปียตอนทำงาน สำหรับลวดลายที่ซับซ้อนเครื่องทอจะจำเป็นต้องติดตัวแจ็คการ์ดเอาไว้ มันเป็นความน่าอัศจรรย์ในเชิงกลครับ เครื่องแจ็คการ์ดตัวนี้ควบคุมการป้อนด้ายทุกอย่างเข้าสู่เครื่องจักร แทนที่จะรวมกลุ่มไว้ด้วยกันบนเพลาของเครื่องทอมาตรฐานทุกๆเกลียวกลับมีระบบควบคุมของตัวเอง ดังนั้นเมื่อติดแจ็คการ์ดไว้แล้ว พนักงานสามารถควบคุมเส้นทางด้ายแต่ละเส้นเพื่อออกแบบลวดลายที่หรูหราได้ วิธีทำจะถูกส่งไปยังด้ายแต่ละเส้น เมื่อมันเร่งทอได้หลายพันเส้นแล้ว การตัดสินใจเล็กๆทั้งหลายรวมกันเข้าเป็นรูปแบบ นั่นละทำให้จุดเล็กๆพวกนี้ทั้งหมดกลายเป็นภาพได้ ชื่อเดียวกันโจเซฟ แมรี่แจ็คการ์ดได้ประดิษฐ์เครื่องกลนี้เป็นเครื่องแรกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง จนกระทั่งงานประเภทนี้สำเร็จลงได้ด้วยมือ ส่วนราคานั้นนับว่าแพงทีเดียวครับ เครื่องจักรนี้ใช้บัตรเจาะรูเพื่อควบคุมด้ายแต่ละเส้น บางคนเข้าใจว่ามันคือคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่สร้างขึ้น อันแน่นอนมันทำให้งานแบบเก่าทันสมัยมากขึ้น ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบและลายถูกป้อนข้อมูลคำสั่งไว้ในเครื่องแล้วปล่อยมันทำไป การทอด้วยเครื่องทอแจ็คการ์ดเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากในแต่ละครั้ง ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนสีด้ายใหม่จะถูกผูกเข้ากับของเดิม แม้แต่เครื่องทอเล็กๆที่มีส่วนปลายไม่กี่พันเส้น ขั้นตอนยังนานเป็นวันเลยครับ ถ้าขาดกำลังหลักเหล่านี้ ราคาของสูทตัวเดียวอาจทำให้เราหยิบชุดหนังสัตว์สมัยก่อนมาใส่ ต้องขอบคุณที่มีเครื่องจักรทอผ้า เบื้องหลังของเสื้อผ้าที่คุณสวมอยู่ครับ